อันยาย เจ้าฮู้จักบ่ ฮู้จักหยัง ก็ว่าจั่งซี้แหล้วเนาะ บักสังวาลย์ฆ่าลูกพะนะ อ้าว ฆ่าจั่งใด ยายก็ว่าจั่งซี้แหล้วแม่นบ่ นี่แม่เว้าตามตรงเด้อ เพราะว่ามื้อนั้นเห็นแต่มัน ยามมื้อเช้าเห็นแต่บักสังวาลย์มันสูนขึ้นไปนี่ ยายได้ว่าอยู่ นี่มันจ่มให้สูนให้ผู้ใด โอ้ย ยายก็บ่สนใจเนาะ เออ มันก็สั่ง เหลียวเบิ่งยาย จั่งซี้แม่ มันเหลียว บักนี่มันเหลียวเบิ่งกูซะย่างไป มันสูนให้ผู้ใดเนาะพะนะ พออาทิตย์ พอเดี๋ยวซ้อมมันอยู่เด้ บัดนี้ <laughs> ข้อยอยากหัว ข้อยก็แล้วไปเนาะ ข้อยก็ไปนากับพ่อใหญ่ข้อยเนาะ หมู่มาหาเนาะ <laughs> บัดมายามมื้อแลงว่า อ้าว โทรมา เอ้า พะนะ อันยาย เจ้าฮู้จักบ่ ฮู้จักหยัง ก็ว่าจั่งซี้แหล้วเนาะ บักสังวาลย์ฆ่าลูกพะนะ อ้าว ฆ่าจั่งใด ยายก็ว่าจั่งซี้แหล้วแม่นบ่ โอ้ย ยายบ่เห็นเนาะ มาฮอดเฮือน แม่นอีหลีอะ เออ โถ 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 ว่าสะดอกไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ มันจั่งใดบักปอบใส่มึง ยายก็ว่าจั่งซี้ ไม่ ยายสูนแม่ เหลือโตนบักดงเนาะ หาเช้ากินค่ำแม่ตาเหลือโตนทะเลบักดงเนี่ย